ครับ สวัสดีครับเจ้าเช้าจะพาเดินเที่ยวดูสนามหลวงสอง ตลาดกีทวีวัฒนานะครับ เจ้าเช้าจะพาท่านเดินดู วันนี้เจ้าเช้าก็ พ่อค้าแม่ค้ากำลังจะเดินมา กำลังมาจัดเตรียมอาหารที่จะไว้ขายครับ วันนี้ก็เลยพามาดูเช้าๆจะได้เห็นบรรยากาศ ของตลาด สนามหลวงสอง
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แม่ค้ากำลังเตรียมของเอาไว้ขายนะครับ
ไม่ต้องกลัวไม่โทร
อันนี้กำลังเดินแจกของอะไรก็เนี่ย น่าจะเป็นวันเกิด นะครับวันนี้
อ้าวตอนนี้เอาไปแล้วเนี่ยนะ
ครับผมครับ เดินถ่ายดูเช้าๆ บรรยากาศ
ปีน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 เด็กของตลาดมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขายดีนะครับวันนี้ครับ
อ่าบอลผมจะช่วยหนึ่ง
เงียบกริบเลยครับ อะไรครับ
จะพาเดินตลาดเช้าๆของสนามหลวงสอง
เฮงๆรวยๆครับ
กินยางอันหัวกินยางอะไร
เนี่ยผัดอยู่นั่นไหนไม่ได้กินเลยผัดเสร็จแล้ว
บรรยากาศวันนี้นะครับ จะพามาเดินดู
กี่ร้อยล้านวิว
<laughs> ยังยังยัง <laughs> ครับผม ครับ
ร้อยล้านวิว
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
เตี๋ยวเรือเอาถามตามไปบะหมี่อย่างเดียว ใช่ครับ
พาเดินดูตลาดเช้าๆครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเดินเที่ยวแถวนี้ก็เช้าๆมาดูตลาด สนามหลวงสองครับ
อะไร
พ่อค้าแม่ค้ากำลังจัด
เป๋าไหน
ของจัดอะไรครับ เพื่อจะได้ขายของ เราเจ้าสาว ถ่ายแล้วนะพี่ <laughs> ครับ เช้าเช้าพ่อค้าแม่ค้ายังไม่มากันเลยนะครับ มา นิดๆหน่อย
ก็อยากเข้ากล้อง
ๆ <laughs> ได้ได้ครับ
ก็อยากเข้ากล้องจ้ะ
นี่ก็เหมือนกัน
วันนี้ไม่อยากเข้ากล้องจ้ะ
ครับ
อยากเข้ากล้องจ้ะหน้าตาไม่สวยไม่อยากเข้ากล้องแตกเดี๋ยวกล้องแตก ต้องให้เปิดแมสยิ้มป่ะ
ยิ้มได้เลยครับ <laughs> ยิ้มได้ยิ้มได้ เช้าๆก็มีกาแฟเย็น กาแฟร้อนกาแฟ หลายๆอย่าง
ถ่ายทำสารคดีเรื่องอะไรบอกมา
<laughs> เอาไปลง YouTube ครับ
เอาไปลง YouTube โอ้โห
บอกมาเลยมากินกาแฟพี่ตู่นี่
ผมมากินประจำเลยครับกาแฟร้านนี้
กาแฟที่ไหนก็กินแล้วกินแล้วง่วง
เฮียกำลังจัดเตรียมของเรียบร้อยครับ เนี่ยจะติดฟิล์มมาตรงนี้เลยครับ เนี่ย
นี่งาน
บริการ เป็นกันเอง พ่อค้าแม่ค้ากำลังเตรียม จัดข้าวของที่จะวางขายนะครับ โอ้สำหรับของเฮียนี่แผ่นเสียงรุ่นเก่าๆเลยนะเนี่ย โชว์ให้ดู มีเพลงลูกทุ่งรุ่นเก่าๆเลยนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ผ่านมานี่ก็แวะมาดูร้านเฮียแล้วกัน มีรุ่นเก่าๆเยอะลูกทุ่งลูกกรุงมีหมดนะครับ
แต่อันนี้จะไปก่อน
พวกนี้ก็เป็นเครื่องมือ เครื่องครัว
เครื่องมือเครื่องมือ
ทำ
เครื่องไม้เครื่องมือมี
เครื่องไม้เครื่องมือมีทุกอย่างเลยครับ มาเนี่ย มาเจ๊นี่แหละครับ แต่ผมไม่รู้จักชื่อเจ๊ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ซื้อได้ครับ
ถูกที่สุดในประเทศไทย บอกมาด้วยถูกที่สุดในประเทศไทย
อันนี้ก็มีโมเดล
แถมคนขาย
รุ่นเก่า
แหมหล่นแล้วหล่นอีกเลย
ๆเช้าๆเดินสบายๆครับอากาศเย็น
มีผมมีแล้ว
ๆพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตลาดตรงนี้กว้างพอสมควรครับกลางวันเนี่ย เดินหลงเลยก็ได้นะครับเนี่ย มาถ่ายบรรยากาศเช้าๆมา <laughs> เจ๊กำลังเตรียมของไว้นะครับ เนี่ย วันนี้มาเช้าหน่อย ก็เลยเห็นไม่เห็น แม่ค้าเยอะครับ แม่ค้ามีนิดเดียวยังไม่มาไม่ถึงกัน เช้าอากาศสบายๆ ซีท่านใดที่จะมาอยากจะมาเที่ยวก็ลองมาดูครับ มีขนมมีอะไรหลายๆอย่างครับขายอย่างนี้ ครับ มีเยอะแยะ แต่เช้าๆนี่ก็คนยังน้อยอยู่ สักสิบโมง ถึงเที่ยง ครับ กำลังคุยกันอยู่ครับแม่ค้ากำลังจัดของจัดที่อะไรอยู่ครับ
ช่องไหนคะเนี่ย
<laughs> ครับผม ต้อง Bm Channel
อ๋อ
แต่ช่องเล็กๆเขายังไม่ปล่อยให้เยอะหรอกครับ ก็ทำไปก่อน <laughs> ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราได้ได้ออกทั่วโลกเลยครับ
ดูในโทรทัศน์ไหมฆ่ามันตายไหม
ต่อนะเฮีย
จะไปไหน
ครับ นี่ครับพ่อค้ากำลังจัดที่จัดทาง จะขายของนะครับเช้าเช้านี่ก็เดินสบายๆตลาดสนามหลวงสองเขตทวีวัฒนา เอฟ ซี ท่านใดจะมาเที่ยวก็ ผ่านมาทางนี้ก็แวะดูครับ โอ้วันนี้มีรีดผ้าด้วยนะครับ เจ๊เขารีดผ้ารีดอะไรด้วย
จ้า แต่ไม่ได้รับบริการนะคะ
ไม่แอบใส่ ไม่แอบใส่ข้างหลังนะ
รีบขายค่ะ
ครับผม
จะไลฟ์ไปไหนจ๊ะ
ไลฟ์อยู่แถวนี้แหละ
ไลฟ์อยู่ไหน
สวยๆมาดูได้
อ่านี่เสื้อสวยของเจ๊เนี่ย
จ้ะ
โอ้เนี่ยแวะมาแถวเนี้ย สนามหลวงสองเขตทวีวัฒนา เดินเที่ยวแบบสบายสบายกลางวัน
ฮะ
แต่ที่กว้างร่มเย็น
ร่มเย็นด้วย ร่มเย็นน่ะ
ไม่มีแดดครับ
ฝนตกแดดออกไม่ร้อน
<laughs>
บอกด้วยโควิดไม่
ไม่มีโควิดครับที่นี่ ปลอด
ที่นี่ปลอดโควิดค่ะ
ปลอดภัยครับ
เขาก็สวยอยู่ เพชรเต็มเปียเลย
สวัสดีครับ โอ้ตรงนี้มืดเนาะ
ไฟไม่มีไง ไฟไม่มี
เดี๋ยวยิ้มหน่อยดิโอ้โห เออ